ดงพญาไฟ
เดี๋ยวลองดู
เป็นป่ารกทึบมีสัตว์ร้ายชุกชุม อุดมไปด้วยไข้ป่าหรือมาลาเรีย เป็นพื้นที่ต้องห้ามของนักเดินทาง กรมพระยาดำรงราชานุภาพบันทึกว่าเส้นทางไปโคราช เป็นเส้นเล็กๆ ฝ่ากลางดงพญาไฟ เขาหินปูนต้นไม้ทึบ เริ่มจากเชิงเขาแก่งคอย ผ่านกลางดงไปออกจากดงที่ปากช่อง เดินได้อย่างเดียว เวียนไม่ได้ ป่าดงพญาไฟถูกกล่าวขานว่าเป็นป่าที่เข้ายาก ออกยาก หลายชีวิตที่เข้าไปไม่มีโอกาสได้กลับออกมา จนมีคำบอกเล่าต่อกันว่า หากใครต้องเดินผ่านดงพญาไฟ ให้เตรียมหม้อดินติดตัวไปด้วย เพื่อเอาใส่กระดูกของตัวเองกลับออกมา ดงพญาไฟถูกเปลี่ยนชื่อเป็นดงพญาเย็น หลังการเสด็จของสมเด็จพระปิ่นเกล้า ซึ่งใช้เส้นทางในดงพญาไฟเดินทางผ่านไปยังโคราช และเห็นว่าป่าแห่งนี้เย็นดี จึงเสนอให้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เปลี่ยนชื่อเป็นดงพญาเย็น